ดีค่ะทุกคนจ๋าดูไอ้เจ้าหมาน้อย ดู รอเจ้าของจ้ะทุกคนจ๋า <laughs> รอแม่เหรอลูก ดูค่ะ <laughs> เขาไม่ลงนะคะทุกคนจ๋าเขาอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะ อยู่ด้านบนรถนะคะทุกคนจ๋าสีดำเลย กี่ขวบครับลูกฮะ จ๊ะเอ๋ มองหน่อยมองหน่อยมองกล้องหน่อยเร็วๆทางนี้ทางนี้น่ารักมากเลยเนี่ย <laughs> ไม่เห่าไม่อะไรนะคะทุกคนจ๋า นะคะ <laughs> มองทางแม่นะคะทุกคนจ๋า เขาเชื่องมากเลยทุกคน แสดงว่าเขาเคยไปเนาะค่ะเนาะเขาเคยไปไหนมาไหนด้วยเนาะค่ะเนาะ ถ้าเขาไม่ได้มาด้วยเขาก็เหมือนจะแบบ วิ่งตามตลอดประมาณนี้ค่ะทุกคน นะคะ น้องจ๋า จ๊ะเอ๋ <laughs> รอแม่เหรอคะ รอแม่เหรอคะ <laughs> ดูทุกคน <laughs> นี่ค่ะ แม่จ๋าอยู่ไหนเหรอแม่ไปซื้อของอยู่เหรอลูก นะคะทุกคนจ๋าน่ารักนะคะ จะมาจ่ายค่าเน็ตจ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็มาซื้อกับข้าวที่บิ๊กซีนะคะทุกคน ก็เลยเห็นเนี่ยค่ะ <laughs> ตัวไม่ใหญ่ แต่เขาไม่ ลงจากรถนะคะทุกคนจ๋าอันนี้คือมอเตอร์ไซค์ค่ะทุกคน ติมเห็นเขาความน่ารักของเขา <laughs> ขนาดติมทำวิดีโอนี้เขาไม่เห่านะคะทุกคนจ้ะ นะคะเขาก็รอแม่นะคะ รอคนที่เขามาด้วยเนาะค่ะเนาะ น้องจ๋า อาไปแล้วนะลูก ฮัลโหลฮัลโหล มองกล้องหน่อยเร็ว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  bye bye แล้วนะ bye bye แล้วนะครับ bye bye อันนี้เป็นสวน ออกกำลังกายนะคะคนจ๋า ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเตรียมซูมให้ดูนะคะเนาะ เตรียมออกมาข้างนอกจ้ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้ดูจ้ะทุกคนจ้ะ ดูดอกคูณเนาะค่ะเนาะหรือว่าดอกลมแรงนะคะทุกคนจ๋า ภาษาเหนือเรียกนะคะ อันนี้เป็นสวนสุขภาพจ้ะทุกคน ตอนเย็นๆมาเดินออกกำลังกายได้ค่ะทุกคน อยู่ตรงนี้คือ ถนน ที่รถวิ่งอะค่ะทุกคนจ๋า อันนั้นไป airport จ้ะทุกคนจ๋าหรือว่าเข้าเมืองได้เนาะค่ะเนาะ นะคะ เข้าเมือง นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะไปอำเภอสันกำแพงจ้ะทุกคนจ๋า ถนนเส้นนี้นะคะไป แยก รอนจันทร์เนาะค่ะเนาะ นะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ รีบออกจากบิ๊กซีมาจ้ะทุกคนจ้ะ มาเห็นบรรยากาศที่ เหมือนฝนจะตกจ้ะทุกคนจ๋ามันก็ตกปล่อยๆนี่แหละ ก็เลยเห็นตรงนี้ค่ะ ตอนเย็นๆน่ามาเดินออกกำลังกายมากเลยจ้ะทุกคนจ๋า นี่นะคะ ก็ทำ อย่างดีมากเลยจ้ะทุกคน มี สระน้ำด้วยเนาะค่ะเนาะ นะคะ มีพาพักผ่อนก็ได้นะคะเนาะ นี่นะคะเดี๋ยววนกลับมาที่เดิมนะคะเนาะ วนกลับมาที่เดิมอันนี้ออกจากซูเปอร์ไฮเวย์ใหญ่ค่ะทุกคนจ๋า นี่นะคะ ขึ้นด้านบนนู้นนะคะออกจากซูเปอร์ไฮเวย์ใหญ่นะคะทุกคนจ๋า ก็ขึ้นไปเป็นเหมือนทางด่วนนะคะทุกคนด้านบนนะคะ ก็ไปสนามบินเหมือนกันจ้ะทุกคนจ๋า ไปได้หลายทางค่ะตรงนี้นะคะ เก็บภาพ มันก็เงียบนะคะน้องเงียบ ออกมาพักผ่อน มาเห็นต้นไม้เนาะค่ะเนาะ นะคะ มันก็สบายตา ได้เห็นดอกไม้ต้นไม้เขียวๆ มันก็โอเคเนาะค่ะเนาะ นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะเบื่อกันจ้ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่อื่นเนาะค่ะเนาะ ติดไฟแดงจ้ะทุกคนจ๋า อันนี้ไปบ่อสร้างนะคะทุกคนจ๋า ค่ะจะเดินจากเชียงใหม่นะคะ ค่ะมาจ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวจากทุกคนจ๋า เจ้านี้อร่อย มีข้าวมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะอร่อยจ้ะทุกคนจ๋า ก๋วยเตี๋ยวหมู นะคะ นะคะ น่ากินไหมคะมาเด้อจ้ะทุกคนจ๋า ปรุงก่อนให้ปรุง โอเคค่ะ ใส่ลงไปเลย ข้าวอยากกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะทุกคนวันนี้ มาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนี่จ้ะเด้อ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ อันนี้น้ำตาล เข้าท่าไอเดียสุดยอดเลยจ้ะ กันมดนะคะเนาะ กันมดนะคะ สดร้อนๆจ้ะทุกคนจ้ะ มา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 กินด้วยกัน น้ำเขาเข้มข้นดีจ้ะทุกคนจ้ะเจ้านี้นะคะ เคยมากินแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำปลาจ้ะ มาเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ สุดยอด โหระพา สมุนไพร อร่อยจ้ะอร่อย เจ้านี้อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนจ้ะ ถ้วยนี้30 บาทจ้ะ โอเคเลย สมุนไพร โอเคนะคะเนาะ Timขอหลังไมค์นะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวมันจะยาวนะคะเนาะ Timขอฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะทุกคนจ๋าสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย